ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์มาให้ชมกัน คือสำหรับพระองค์นี้ครับ ก็หลายคนที่ดูพระเป็นเพื่อนกันนี่ก็ เถียงกันอยู่ครับว่าแบบนี้วัดสตือ วัดกัลยา หรือว่า วัดกลางคลองข่อย คือ ผมเองก็ ไม่ได้เห็นพระกุต่างๆทุกพิมพ์หรอกนะครับแต่ว่าที่เอามาให้ดูวันนี้ก็ด้วยเรื่องของผิวพระ ที่มีความน่าสนใจ คือองค์นี้เนี่ยเริ่มมีการฟูขึ้นที่ผิวถึงแม้จะเป็นพระที่ผ่านการล้างมาครับก็มีการฟูที่ผิวและ พระจะมีขนาดหนา นะครับจะเขื่องกว่าพระสมเด็จปกติแต่ด้านหลังเรื่องของการ ปริยุบ ปริแยกแบบนี้สวยงามดีครับคือบางท่านก็มองว่าแบบนี้วัดระฆังก็มีแต่ในมุมของผมเองเนี่ยผมมองว่าแบบนี้น่าจะ ไม่ใช่วัดระฆัง อันนี้ก็ในมุมของผมเองนะครับท่านอื่นมีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับเพียงแต่ว่าจะขึ้นที่ไหนเนี่ยสำหรับผมเองมองว่าถ้าพระที่มีความเก่าพระที่น่าจะได้อายุเนี่ยแบบนี้เราก็บูชาได้อย่างสบายอกสบายใจแล้วครับมีความพิเศษในเรื่องของเนื้อพระเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันครับว่าเนื้อที่ฟูๆขึ้นมาเนี่ยเมื่อเราขยายแล้วเราจะเห็นเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับ พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์องค์นี้ครับ คือจะขึ้นที่ไหนเนี่ยสำหรับผมเองก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องรองครับแต่ว่าสิ่งที่สนใจคือเก่าไหมเนื้อสวยไหมอันนี้ในมุมของผมสำหรับคนชอบอะครับ คือถ้า เป็นพระเนื้อปูนพลาสเตอร์ไม่น่าจะได้เห็นอะไรขนาดนี้ครับ การที่ผิวพระเนี่ยมีการฟูเกิดขึ้นแต่พอเราขยายขึ้นมาครับ พระมีความหนึบนุ่ม เราไม่ได้เห็นความกระด้างแต่ว่าเราจะเห็นคราบเราจะเห็นการฟูที่ปกคลุมที่ผิวเห็นไหมครับเนี่ยฮะสีขาวๆแบบนี้เนี่ย คือฟูคือคลุมที่ผิวแต่ถ้าจุดที่โดนสัมผัส โดนจับบ่อยๆเนี่ยครับเราจะเห็นความนวลเห็นไหมครับ เราจะเห็นความแดงสีส้มๆสีเหลืองๆซึมอยู่ในเนื้อในผิวผมมองว่านี่คือเสน่ห์ครับ นี่คือความสวยงามที่ผมบอกว่าสำหรับคนชอบนี่โหยดูได้บ่อยๆเห็นไหมครับ นี่ครับดูขอบดูสัน จะโค้งๆ การปริยุบ การแยกการหดตัวมีให้เห็นครบแหละครับ ที่มีการพูดกันไว้ว่าต้องเห็นแบบนั้นแบบนี้ นี่ฮะดูมวลสารดูสีสันวรรณะดิครับ ดูก้อนมวลสารก้อนนี้ฮะโอ้สวยจัดเลยครับแบบนี้ คือคนชอบส่องดูเนื้อครับ ดูได้ไม่เบื่อแล้วครับแบบนี้ดูได้เรื่อยๆผมเองกับชอบ ดูพระที่มีความเหี่ยวดูพระที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ผิวนะครับเห็นไหมฮะ ภาพแบบนี้ไปหยิบก้อนหินก้อนลูกรังมาเทียบครับเราจะเห็นผิวเราจะเห็นลักษณะของการหลุดล่อนที่ผิวของเขาเนี่ยคล้ายๆกันเลยครับ อย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยฮะสีขาวๆฟูๆมันเกิดขึ้นปกคลุมที่ผิวผมมองว่าแบบนี้ไม่ใช่การโปะการอะไรขึ้นมาหรอกครับ มัน ไม่น่าจะสามารถทำอะไรได้แบบนี้เพราะว่าพอเราขยายดูจริงๆเนี่ยครับเราจะเห็นก้อนมวลสารเราจะเห็นการผุ การย่อยสลายของเขาเนี่ยชัดเจน ถ้าเป็นการโปะอะไรเนี่ยแบบนี้มันเราจะไม่เห็นแบบนี้แล้วครับอย่างที่บอกว่ากล้องวันนี้มันขยายได้สูงมันเห็นอะไรทะลุทะลวงเดี๋ยวผมไปดูที่ด้านหลังนิดนึงครับ ครับผมให้ดูร่องปริแยก ในร่องปริแยกมันก็จะมีลักษณะที่มองเหมือนกับการงอกของเขาเห็นไหมครับ เราจะเห็นมวลสารที่ย่อยสลายเราจะเห็นร่องเราจะเห็นโพรง เราจะเห็นผิวที่ไม่เรียบ เห็นไหมครับผมว่าแบบนี้ก็ดูดี คือเอามาทำคลิปพูดคุยกันเนี่ยเพราะมองว่ามีความน่าสนใจ แต่ผมเองไม่ได้แม่นเรื่องพิมพ์ทรง คือถ้าใครมองว่าเอ๊ะแบบนี้พระผิดพิมพ์พระไม่เข้าพิมพ์เป็นพระโรงงานหรืออะไรแบบนั้นก็ ไม่ว่ากันครับยินดีรับฟังความคิดเห็นเลยครับ อย่างที่บอกว่า ชอบพระสมเด็จศึกษาพระสมเด็จเนี่ยครับผมมองว่าต้องหลายๆแนวทางแล้วก็ต้องหนักแน่น แต่ว่าหลายๆแนวทางแล้วหนักแน่นที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะแท้คนเดียวหรอกนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องฟังเราก็ต้องชั่งใจแล้วเราก็พยายามหาความสมเหตุสมผลหาหลายๆแนวทางเมื่อมาใช้ในการตัดสินใจครับ อย่าแค่ฟังอย่างเดียวแล้วก็ตัดสินใจทันทีทันใดแบบนั้นอาจจะเสียโอกาสได้ดูพิจารณาไปในหลายๆมิติครับเดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึงด้านข้างเนี่ยเป็นพระที่กดบล็อก คือจะเห็นเป็น เรียบๆนะครับไม่ได้มีรอยตัด แต่ว่าก็จะเห็นการย่อยสลายของมวลสารเห็นลักษณะของการ ยุบย่น ปริแยกมีโพรงเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ครับก็ส่วนใหญ่องค์ประกอบแบบที่ตำราหลายๆตำราพูดถึงเนี่ยก็จะมีให้ดูมีให้เห็นครบแหละครับ นี่ฮะดูคราบดูการงอกที่ผิว แบบนี้ดูดีไม่รู้ว่าท่านอื่นชอบในสไตล์อย่างที่ผมว่าไหมแต่ก็พูดคุยกันได้ครับยินดีรับฟัง ผมเองก็ชอบพระสมเด็จแต่ว่าก็ไม่ได้ดื้อแพร่งชนิดที่ว่า ใครพูดไม่ฟัง เพียงแต่ก็ฟังแล้วก็เอามาปรับใช้เอามาวิเคราะห์แยกแยะอีกทีหนึ่งครับว่ามันมีความสมเหตุสมผลไหมอะไรแบบนั้น วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ